แป้งก็ขึ้นฟูเต็มที่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับหมั่นโถนมสดกาแฟ ซองนะคะเพื่อนๆ ทำง่ายมากๆเลย แล้วก็ได้เนื้อหมั่นโถแป้งที่แบบนุ่มมากๆ หน้าตาดีน่ากินมากเลยค่ะ เอาไว้ทานกับชากาแฟนะคะ อร่อยมาก ขั้นตอนแสนง่ายเดี๋ยวมาดูกันค่ะ เราจะมาเริ่มต้นจากเตรียมนมก่อนเลยนะคะ อันนี้เป็นนมสดที่มีความอุ่นๆนะคะ เอาไปอุ่นสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เตรียมตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นผงยีสต์ค่ะ เราจะใส่ผงยีสต์ลงไป 1 ช้อนชา ตามด้วยเกลือเล็กน้อย น้ำตาล และใส่กลิ่นเพิ่มความอร่อยความหอมด้วยกาแฟซอง เพื่อนๆจะใช้เป็นโกโก้หรือว่าเป็นชาก็ได้นะคะ อันนี้เป็นกาแฟซองผง ใส่ลงไปเลย คนทุกอย่างให้ละลายเข้าเป็นเนื้อเดียวกัน คนทุกอย่างเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้แล้ว เราจะรอสักพักให้ยีสต์เขาทำงานก่อนนะคะ ให้เขาขึ้นฟู พักเอาไว้สัก10 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะเติมเบกกิ้งโซดา ใส่ลงไปสักครึ่งช้อนชาค่ะ ตามด้วยน้ำมันเล็กน้อย น้ำมันพืชนะคะ ใส่ลงไป1ช้อนโต๊ะ คลุกเคล้าทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เราจะใส่แป้งนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ ใส่ลงไปเลย ใช้ไม้พายคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้าเนื้อกันเลยค่ะ ใช้ไม้พายคนจนแป้งเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะพักแป้งทิ้งไว้สักประมาณ 15-20 นาทีนะคะ ผ่านมา 20 นาทีแล้วนะคะ แป้งหมั่นโถของเราก็ขึ้นฟูมากเลย เราก็จะเอาแป้งแห้งๆมาโรยที่เขียงแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาแป้งหมั่นโถที่ได้ใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอามานวดอีกสักหน่อยนึงนะคะ แป้งนุ่มมากเลยค่ะเพื่อนๆ เราก็จะนวดเอาฟองอากาศออกไปหน่อยนะคะ เพื่อให้เนื้อแป้งเนี่ยเขาจะเข้าเนื้อกัน ได้แป้งจนเนื้อเนียนแบบนี้แล้วนะคะ เราก็ทำง่ายๆเลยค่ะ แผ่เป็นแบนๆยาวๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้มีดคมๆ หั่นออกมาเป็นชิ้นๆเลย จัดเรียงใส่ซึ้งนึ่งเลยนะคะ เราจะรอให้แป้งเซ็ตตัวขึ้นฟูอีกสักประมาณ 10 นาทีนะคะ ตอนนี้แป้งก็ขึ้นฟูเต็มที่แล้วค่ะ โอ้โห เต็มซึ้งเลย เราก็นำมาตั้งซึ้งนึ่งนะคะ สักประมาณ 10-15 นาทีค่ะ ตอนนี้หมั่นโถของเรา โอ้โห น่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แป้งหมั่นโถก็สุกแล้ว แล้วก็นึ่งจนเย็นแล้วนะคะ แกะออกมาเป็นชิ้นๆได้เลย เนื้อแป้งนุ่มมาก ทำได้เยอะแยะเลย ใส่ไว้ในเข่งด้วย เอาไว้นึ่งง่ายๆนะคะ หน้าตาดีแบบนี้ เรามาดูเนื้อในกันเลยค่ะ นุ่มมาก แป้งนุ่มมากเลยค่ะ อร่อยด้วย รสกาแฟ น่ากินมากเลย เจ๊ปานขอตัวไปทานหมั่นโถก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ